สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำอาหารนะคะสำหรับอาหารวันนี้ก็จะนำเสนอยำถั่วงอกที่ทำจากถั่วเขียวค่ะแล้วก็จะมาบอกถึงสรรพคุณที่ได้จากการทานถั่วงอกนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะในถั่วงอกนี้มีประโยชน์มากมายเลยนะคะหันมาทานอาหารเป็นยากันดีกว่านะคะดีกว่าที่เราจะทานยาเป็นอาหารค่ะที่ จะมานำเสนอวันนี้ก็ เป็นถั่วงอกถั่วเขียวค่ะแล้วก็ จะมาบอกวิธีทำอาหารด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะทำทานก็ลองมาชมคลิปนี้ก็จะได้ทั้งประโยชน์จากอาหารแล้วก็วิธีการทำอาหารด้วยค่ะพร้อมแล้วไปชมวิธีทำกันเลยค่ะวันนี้นำเสนอถั่วเขียวนะคะถั่วเขียวถั่วงอกค่ะเราจะสังเกตความแตกต่าง ของถั่ว ถั่วเหลืองกับถั่วเขียวนะคะให้สังเกตที่ปลายใบค่ะที่ปลายหัวของ มันจะมีใบเป็นแฉกๆออกมานะคะแต่ถ้าเป็นถั่วเหลืองนั้นมันจะเป็นตุ่มกลมๆค่ะแล้วก็เป็นก้อนแข็งนะคะ วันนี้เราจะนำมายำค่ะทำอาหารแล้วก็คลิปนี้ก็จะมาเล่าถึงสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ที่ได้จากการทานถั่วเขียวถั่วงอกด้วยนะคะมาดูประโยชน์ของถั่วงอกกันดีกว่านะคะถั่วงอกนี่มีประสิทธิภาพในการลดอาการเมาค้างนะคะเพราะว่ามีกรด แอสปาร์ติกนะคะช่วย ลดความร้อนที่เกิดจากแอลกอฮอล์นะคะส่วนถั่วงอกที่ปลูกจากถั่วเขียวนี้ก็จะมีวิตามิน เอ เพิ่มถึงสองเท่าจากถั่วงอกทั่วไปนะคะซึ่งในวิตามิน เอ นี่ก็จะช่วยในการบรรเทาอาการเมื่อยล้าของดวงตาแล้วก็ป้องกันความเสื่อม สภาพในการมองเห็นนะคะอย่างเช่นโรคตาแห้งเยื่อบุตาอักเสบนะคะนอกจากนี้เขายังมีวิตามิน บี นะคะเพิ่มถึงสามสิบเท่าเลยค่ะ แล้วก็วิตามินซีก็เพิ่มอีกสี่สิบเท่านะคะมีวิตามินสูงกว่าถั่วงอกจากถั่วเหลืองค่ะ นอกจากนี้เขายังมีวิตามิน บี สอง เป็นจำนวนมากด้วยนะคะซึ่งดีต่อ การเผาผลาญไขมันในร่างกายมีประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักนะคะนอกจากนี้ยังมีประสิทธิภาพลดโลหิตจางด้วยนะคะมีธาตุเหล็กมากมายสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็สตรีมีครรภ์ที่ขาดธาตุเหล็กนะคะก็จะมีประโยชน์ต่อการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงหากบริโภคประจำนะคะก็จะช่วยบำรุงกระดูกได้ดีด้วยนะคะนอกจากนี้ในถั่วงอกยังมีวิตามิน บี หก ช่วยสกัดกั้นไวรัสและก็สารติดเชื้อ จากภายนอกช่วยล้างพิษนะคะอย่างเช่นของเสียที่สะสมในร่างกายเรานะคะก็สามารถขับออกมาได้นะคะ ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็คือสรรพคุณหรือประโยชน์ที่ได้จากถั่วงอกนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าในถั่วงอกนี้จะมีสรรพคุณมากมายเพียงนี้นะคะ ท้ายคลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีปรุงอาหารนะคะสำหรับวิธียำก็ง่ายๆค่ะ เราลวกเสร็จแล้วก็นำมาปั้นเอาน้ำออกให้หมดก่อนนะคะ ใส่ต้นหอมแล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ก็ตามด้วยเกลือปรุงรสนะคะ ใส่พอประมาณค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่ารสเค็มมันไม่อร่อย แล้วก็ใส่งาป่นลงไปค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้มีกลิ่นหอมก็ใส่น้ำมันงาลงไปค่ะ จากนั้นก็นำออกมาเสิร์ฟได้เลยค่ะ รับประทานเป็นอาหารเครื่องเคียงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ